จากที่เมื่อวานนะได้ซื้อ แผงโซลาร์เซลล์ ที่ผลิตออกซิเจนเนี่ยแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ เป็นตัวผลิตออกซิเจนตัวนี้ นี่คือตัวแผงโซลาร์เซลล์ ทีนี้ บ่อปลาเนี่ย มันมีสองบ่อ เราก็จะ ทำการ เพิ่มอีกหัวทรายหนึ่ง หัวเดียวนี่ก็ถือว่า สำหรับปลาหางนกยูงนี่ก็ถือว่าแรงแรงพอสมควร เพราะว่าปลาหางนกยูงเนี่ยเป็นปลาที่ ไม่ได้ใช้ออกซิเจนมากเท่ากับปลาชนิดอื่น เพราะฉะนั้น ถ้าเราแบ่งสักสองหัวแล้วมันเบากว่าเดิมเนี่ยก็ไม่เป็นไร ทีนี้เราก็เลยซื้ออุปกรณ์มา นี่อุปกรณ์หัวทรายหนึ่งหัว สายแล้วก็ ตัวต่อสามทาง เดี๋ยวเราก็จะทำการ ต่อให้มันมีสองหัวทรายเพื่อที่ให้เพียงพอกับบ่อปลาอ่ะเดี๋ยวเราไปลงมือต่อกัน เมื่อเราต่อหัวทรายสองหัว จากแผงโซลาร์เซลล์ เครื่องปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ ผลปรากฏว่าก็ ใช้ได้นะแต่ว่าอีกหัวหนึ่งอาจจะลมเบานิดนึง มันจะเบากว่าอีกข้างหนึ่ง ก็เราก็เลยเอาข้างที่ลมแรงเนี่ยมาอยู่ในบ่อที่ปลาเยอะ ส่วนบ่อนี้ปลายังไม่เยอะเท่าไหร่ก็ ให้หัวที่ลมเบาอยู่บ่อนี้ แต่ถ้าเรายก ยกสายให้มันเหนือน้ำเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นนะมันก็มีผล อ่าให้มันให้แรงดันน้ำไม่เยอะเนี่ยนะ ให้มันอยู่แค่นี้ แรงดันก็มีผล ก็อาจจะต้อง อ่าวาง ต้องทดลองวางว่า ความสูงระดับใดแรงดันน้ำถึงจะเท่ากัน เพราะว่ามันมีสองหัว อืม อ่าเนี่ยที่ที่ความลึกประมาณนี้ก็อาจจะ แรงดันอาจจะพอๆกันที่ความลึกระดับนี้แต่ว่าอันนี้มันจะลงไปอีกหน่อยหนึ่ง อ่ะก็ถือว่า ถือว่าใช้ได้อยู่กับเครื่องปั๊มลม เครื่องปั๊มลมโซลาร์เซลล์ตัวนี้นี่ นี่คือรู รูดูดอากาศเข้า ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ก็ถือว่าใช้ได้ คุ้มราคาอยู่ นี่ หน้าตามัน อ่าที่วางตรงนี้มันจะโดนแดดช่วงเที่ยงนะ มันไม่ได้โดนทั้งวัน อ่าที่วางตรงเนี้ยเพราะตรงนี้มันจะมีหลังคา อ่า มันก็จะโดนแดดประมาณสองชั่วโมง เที่ยงถึงบ่ายสอง มันก็จะโดนแดด มันก็สามารถชาร์จไฟได้ กลางคืนมันก็ ทำงานนะ แต่ว่าทำงานไม่ทั้งคืน เพราะช่วงเมื่อวานช่วงเที่ยงคืนเนี่ยยังทำงานอยู่ แต่ตื่นมาตอนเช้าเนี่ย พลัง เขาเรียกว่า ไฟฟ้าที่เก็บไว้หมด เพราะว่าด้วยอาจจะเนื่องจากสาเหตุที่โดนแสงแดดไม่ไม่ไม่เต็มวัน โดนแค่ประมาณวันละสองชั่วโมง ก็เลยทำให้เก็บไฟ ไฟที่เก็บมีปริมาณไม่เพียงพอกับ ที่จะต้องใช้ทั้งคืน นี่ก็เพิ่งบ่ายสองก็กว่า ก็เพิ่งชาร์จเลย ชาร์จแล้วก็ติดเอง นี่ ก็ถือว่าคุ้มราคา สามารถต่อเป็นสองหัวได้ ถือว่าคุ้มอยู่ มีเฉพาะปลาหางนกยุง บ่อสำหรับปลาขนาดเล็ก ออกซิเจนแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับปลาขนาดเล็ก